สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าหลังจากที่เราเอา Swing มาซอสเสร็จเรียบร้อย แล้วเราเก็บไว้ในตัวแปร select swing นะครับ อ่า ตัวแปรเนี้ยมันจะเป็น numpy array นะครับ ไม่ใช่ array ปกติ อ่าต่อมาจะมาพล็อตกราฟกัน จะต่างจากที่เราเคยพล็อตนิดนึงครับ ทีนี้เราจะแยก คอลัมน์ marker high กับ low มา เราก็ให้ เป็น nan ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ให้ตัว MPL Finance Error เสร็จแล้วเราก็ มา เลือก select swing อ่าที่เราสร้างไว้เราจะมาใช้ตรงนี้นะครับ Marker high เท่ากับ df loc select swing แล้วก็ วงเล็บอ่า สี่เหลี่ยมปิด เสร็จแล้วเราเอามาเข้าฟังก์ชัน lambda เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความสะดวก low อ่า เราจะให้ high บวก สอง ถ้า คอลัมน์ swing เท่ากับเท่ากับ h อ่าถ้าไม่ใช่ก็เป็น numpy dot nan ไป อ่ะลองไม่ใส่เพราะว่า a ใส่ไปไม่เป็นไร ax axis เท่ากับหนึ่ง อ่าเราก็ copy เลย ฟึบ ต่อมาก็เป็นของคอลัมน์ marker low lambda อ่าถ้าเป็น swing low เราจะ mark ที่ low จากบวกแล้วก็เปลี่ยนเป็นลบ แล้วก็ swing ต้องเท่ากับ เท่ากับ L อ่าที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอามารวมไว้ในตัวแปร A P D S ใช้ mpf dot make at plot นะครับ ที่เราเคยใช้ ใส่คอลัมน์ไหนไปบ้างก็คือ marker high type เป็น scatter อ่า เห็นไหมครับว่ามัน เอ่อ มันขึ้นมาให้เนาะ ถ้าอย่างเงี้ย เรากดแท็บเลยก็ได้ ในกรณีที่มันถูกต้องนะครับ หรือเราจะมาแก้ทีหลังก็ได้ แต่อันนี้ก็คือถูกต้องเลย อ่า ผมก็จะกดแท็บ green วงเล็บปิด อ่า เพิ่มคอลัมน์ marker high ไปเป็น scatter ถ้าเป็น swing high เราจะชี้ขึ้น อ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะชี้ลงก็เป็น V color red ถูกต้อง ต่อมาถ้าเป็น swing low scatter marker เราก็จะเป็นชี้ขึ้น โอเค ถูกต้องเลยครับ เรียบร้อย เราก็เอามาพอตเลย df type เท่ากับ candle อ่า ตรงนี้ก็ไม่ต้องจำนะครับ พิมพ์เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็มันจะเข้ามือเองครับ at plot apds ฟึบปึ๊บ เรียบร้อยครับ ขยายสักหน่อย อ่า fix size เท่ากับ สิบหกต่อเก้า ฟึบ อ่า นี่เลยที่เราต้องการ อ่า เช็คความถูกต้องนะครับ ถ้าเจอ swing high ต่อไปต้องเป็น swing low และ high low สลับกันเรื่อยๆ อ่ะ high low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  ถ้ามี low เบิ้ลอีกแปลว่าผิดเลยนะครับ อ่า low high low อ่า แบบนี้เลยที่เราต้องการ อ่า แต่สังเกตอะไรไหมครับ ว่า เอ๊ะ ถ้า ถ้าเรามองจริงๆเนี่ย พอ high low high ต่อไปมันควรจะเป็น high นี้ อ่า ตรงนี้จะเป็น เป็น error อ่ะ ใช่ ที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ลอง ลองไปปรับเปลี่ยนได้ อ่า มันอยู่ที่เราจะ label swing ยังไงด้วย แต่ที่ผมเอานี้มาสอนเพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อยอดไปพัฒนากันต่อได้ครับ อืม เบื้องต้นต้องซอสสวิงให้ได้ High low high low สลับกัน เราจะมาใช้ อ่า สมมติเช็ค Dow Theory อะไรเงี้ยจะง่ายครับ เช่น อ่า เริ่มตรงไหนไม่รู้ สมมติว่าเริ่มตรงนี้ อ่ะ high low ต่อไป high สูงขึ้น แล้วก็ low ยกขึ้นอย่างเงี้ย เราอาจจะมองว่า อ่ะ เป็นเทรนขาขึ้นอย่างเงี้ยครับ อืม แน่นอนมันไม่เป๊ะหรอก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้อนาคตกราฟอยู่แล้วเนาะ อืม ต่อให้เราเทรดมือก็ยังไม่เป๊ะ แต่เราก็สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้นะครับ ลองไปพัฒนาเพิ่มเติมกันดูครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเรามาทำ อ่า เป็น Dow Theory กันครับ เป็น higher high higher low lower high โอเค จะต้องวนลูปแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ